สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยน้องคนนั้นคนเดิมนะครับที่เขามาให้ผม ผมบอกเขาให้เก็บให้ผมด้วยโดยเฉพาะพระสินเล็กนะครับท่านเขาบอกว่างี้ครับเขาก็เลยเก็บมาให้ผมจริงเขาแลกมาก่อนนะครับแล้วมาให้ผมแลกอีกทีนึง ผมก็ให้ค่า เสียเวลาเขานิดๆหน่อยๆครับท่านไม่อะไรมากมายหรอกครับท่านเพราะว่าเป็นคนรู้จักกันครับเขาทำงานอยู่ที่ธนาคารนะครับเขาก็แลกมาให้ หลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับที่เขาแลกมาให้ผมครับแต่ผมตรวจสอบตรวจไปตรวจมาก็เจอมั่งไม่เจอมั่งครับเหรียญที่ผลิตน้อยครับบางวันก็ไม่เจอเลยครับเจอเยอะเหมือนกันส่วนมากจะเจอเฉพาะเหรียญที่ผลิตเยอะๆครับอย่างปี 37 49 50 51อะไรประมาณนี้นะครับท่านที่ ผลิตเยอะๆครับ100 กว่าล้านขึ้นทั้งนั้นนะครับ เยอะมากๆครับที่เจอครับ แต่สำหรับเหรียญนี้ผลิตน้อยหายากนี่ครับ มันโผล่มายังไงก็ไม่รู้ครับท่าน อยู่ในถุงเดียวกันนั่นแหละครับเลือกไปเลือกมาเจอครับนี่ครับยังไม่ได้ทำการล้างเลยครับท่านดูดีๆนะครับเห็นสีแดงสีดำปีนี่ชัดเจนเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ ก่อนที่จะไปดูว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากแล้วพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเนี่ยจะดูแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงครึ่งนาทีด้วยซ้ำครับ แล้วก็เลื่อนหนีไปเลยไม่รู้ว่าราคาจริงๆของเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่สำหรับ UNC นั้นก็คงจะพอรู้กันอยู่ทุกคนเลยนะครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีนะครับท่านสองสีตัวติดนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย ทั้งๆที่เหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างนะครับแต่ก็คมชัดเจ๋วมากเลยครับเห็นไหมครับ โอเคมากนะครับนี่รอยขีดข่วนเห็นชัดเจนครับเนี่ย เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่ครับโอเคมากครับ ขอบเฟืองครับขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบกว่า ปกติทั่วไปครับกว่าเหรียญ ก่อนๆที่ผมรีวิวด้วยซ้ำครับนี่ดูสิครับปกติสมบูรณ์แบบมากครับเนี่ยไม่มีระบบระเบียบเลยนะครับเนี่ย ไม่มีการสึกหรอเลยครับเห็นชัดเจนมากครับเนี่ยดูสิครับดูเหลี่ยมไหนก็แล้วแต่ครับเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับท่าน สุดยอดของเหรียญนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูด้านหลังเป็นไงบ้างครับเนี่ยจะเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ยนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลครับอักษรเบลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสามตัวนี้จะชิดกันอยู่อีกตัวหนึ่งห่างออกมาอีกนิดนึงนะครับเป็นสี่ตัวนะครับท่าน สี่ตัวนะครับ พ.ศ. 2539 ครับท่าน 2539 นะครับท่าน เหรียญปีพ.ศ. นี้เนี่ย หายากพอสมควรนะครับท่านตอนนี้นี่แทบจะไม่มีอยู่ในระบบแล้วครับท่าน ที่ผมหาได้เนี่ย ถ้าไม่ใช่น้องผู้หญิงคนนั้นเอามาให้ที่ทำงานที่ธนาคารแล้วก็เขาไปแลกครับ เอาเหรียญไปแลกแบงค์มา แกก็เลยเห็นเป็นเศษเล็กแกก็นับนับก็เอาเหรียญ อย่างอื่นใส่เข้าไปแทนก็ให้มันครบเหมือนเดิมนั่นนะครับท่านไม่ท่านอย่าคิดอย่างอื่นนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับท่านเพราะเขาทำงานมา อยู่ในธนาคารมา10 กว่าปีครับเกือบ20 ปีอยู่แล้วมารอดแล้วครับท่านแต่เขาเป็นน้องผมแค่ปีเดียวแค่นั้นครับ แต่ไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี39เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2539เนี่ยนะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนานะครับคือตรงนี้ครับ2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับท่าน2 มิลนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน 17,086,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับท่าน ในระดับ UNC เขาให้อยู่ที่เหรียญละ250 บาทครับท่านแต่ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาอีก50 บาทเป็น300 บาทไปแล้วครับท่าน300 บาทนะครับสำหรับปี2539นี้นะครับหายากพอสมควรครับแทบจะหาไม่เจอในระบบหมุนเวียนนะครับในทุกวันนี้ครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับท่านเชื่อไหมเป็นไปได้ไหมเนี่ยครับ60 ถึง 80 บาทเขาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ครับมันเป็นไปได้ไงครับ ทั้งที่หาน้อย17 ล้านเศษๆแต่60 ถึง 80 บาทเท่านั้นเองครับท่าน แต่มีคนเขาประกาศรับซื้อครับเขาบอกว่า ซื้อแค่20 ถึง 25 บาทเท่านั้นครับต่อเหรียญนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่าน เพจที่ประกาศรับซื้อนั้นผมไม่บอกครับไม่กล้าบอกกล้าพูดเกิดเป็นเรื่องขึ้นมาผมซวยคนเดียวไม่มีใครที่ซวยกับผมนะครับ